สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ Mobile 5v5 นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเป็นตัวของ Jungle นะครับก็เลยหยิบมาเป็นตัวของ Kriknak นะครับ Kriknak นี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แข่งขันก็เห็นบ่อยเนาะเนื่องด้วยมันเป็นตัวของตัวต้นเกมมันเองเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมบางทีเราจะเล่นตัวไหนเราก็ต้องดูทีมเนาะเห็นปะทีมเรามีเทลนาร์ที่เป็น carry late game นะครับจะเป็นตัวแบกช่วง late game เพราะฉะนั้นแล้ว ต้นเกมเราก็ต้องหาตัวที่เอาแบบต้นเกมมาก็คือมันจะได้สมดุลกับตัวของฮีโร่ภายในทีมนะครับ Kriknak นี้เป็นตัวที่แบบเข้าทีเดียวออกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแบบทำจังหวะเข้าออกเข้าออกแบบให้รวดเร็วนะครับ skill หนึ่งก็คือการปล่อย ลูกไปข้างหน้าแหละใช่ปะสองสามตัวนะครับ แล้วก็ skill สองพุ่งไปข้างหน้านะครับ skill ที่เด็ดก็คือ skill ulti นี่แหละ มันจะบินได้แล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็พุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดได้นะครับ ต้นเกมนี่คือเรา tag อะไรได้ให้เรา tag ให้หมดนะครับ เก็บให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามเล่นแบบ safe ที่สุดนะครับ พยายามตายน้อยๆนะครับ เวลาเขาจะเข้าบางทีก็บินก่อนแล้วก็กด skill หนึ่งแล้วก็ค่อยโดดเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ combo ของมันนะครับ เล่นง่ายนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเล่นแล้วไม่เกิดบอกเลยว่าซวยนะครับตัวนี้ เห็นปะคือแบบมัน โดดพุ่งโดดพุ่งโดดพุ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นง่ายนะครับ โอ้โหทีมโดนนะเพื่อน นี่เนาะเห็นว่าบางทีเราก็ต้องประเมินนะว่า เอ๊ถ้าเข้าไปคิวไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้านะครับ เราไปทำเกมทำอะไรแบบนี้ดีกว่า เหมือนรอบนี้ผมเห็นมันมี creep ปั๊บก็เข้าแล้วก็โดดออกนะครับ อะไรประมาณนี้แหละทำจังหวะเคลียร์ creep ให้เร็วนะครับ แล้วก็ไปทำเลเดือดเนาะเห็นปะผมจะไม่อยู่นานนะครับตัวนี้ พอดีเห็นปะตอนนี้ก็จะมี creep มาเนาะ แต่ patch ต่อไปมันจะดีอย่างมันจะมีแบบเวลาของ buff เกิดให้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาทำมันนี้ดีกว่าเอามังกรนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ เวลาที่เราได้มังกรเวลาเราฟาร์มมันจะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ มันจะตีพวก creep พวกอะไรแรงขึ้นไง แล้วก็ให้เงินกับทีมด้วยนะครับเนี่ย เดินเกมให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับ Kriknak นะครับ คือบางทีถ้ามันคิวไม่ได้เราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเลยปล่อยเขาเลยนะครับ ได้หรือเปล่าโอเคทีมมาละเดี๋ยวลองดูนะครับ ไฟนี้จะได้ไหม เฮ้ยไม่โดนเขาฟิกไปก่อน อุ้ยอุ้ยได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เคลียร์ creep เคลียร์อะไรออกให้หมดนะครับแล้วก็บินนะครับโอเค buff มาพอดี ปุ๊บโดด จริงๆถ้า combo มันก็คือปล่อย skill หนึ่งก่อนพอโดดปั๊บ skill หนึ่งมันก็จะแป๊บเดียวก็ cooldown เสร็จนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับแต่ว่า ต้องอาศัยจังหวะดีๆนะครับจะถามว่าง่ายมากไหมก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการแข่งขันเราจะเห็นเขาเล่นตัวนี้บ่อยเนาะ อันนี้เหมาะกับตัวที่เราจะมีพวก carry late game นะครับ อย่างเช่น คาเฟนี่เทโอนาร์อะไรแบบนี้ไวโอเลตอะไรแบบประมาณแบบนี้นะครับ ที่เป็นตัว late จัดๆแล้วก็แรงๆช่วงของ late game อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีพวก carry ต้นเกมเราก็เล่นอะไรแบบนี้ก็ได้ คือมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ เลือกแบบไหนมากกว่านะ เห็นปะเลนบนโดนนะครับ เพราะว่า roam ลงมานี่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีคลิปกลางเข้า ต้องระวังนะเขาอาจจะอยู่ได้นะครับนี่ไงเขาอยู่ด้วย โดดปั๊บเราก็โดดออกนะครับ เอากดผิดเพื่อน กดผิด สวยแล้ว สวยแล้ว อุ้ยตายตาย โอ้โห นั่นไงผมกดผิด ว่าจะสไลด์ออก ดันสไลด์เข้าเฉยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อน ใจเย็นนะครับ ตัวนี้ใจเย็น เห็นปะ ก็คือ skill ของมันนะเวลาที่ปล่อยไปก่อนปั๊บ เวลาที่เราปล่อยไปแล้วเราโจมตีมันจะได้รับการลด cooldown ไง เขาก็เลยแนะนำว่าให้นี่ปล่อยแมงก่อนนะครับ แต่บางทีจังหวะมันมาเร็วๆปั๊บเราโดดไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ทำจังหวะแต่ถ้าปล่อยก่อนแล้วค่อยพุ่งเข้าไปจะคุ้มค่ากว่านะครับ มันได้ลด cooldown ไง ชิวได้ไหมชิวได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเสี่ยงโดนจับอีกนะ เจ็บตัวเปล่าๆนะครับ อุ้ยอุ้ยอ้าว โอเค ได้เฉย อุ้ยได้เพื่อนจังหวะนี้ได้ป่า โอเค แบบนี้คุ้มนะครับ แล้วก็ได้แถมบัฟฟ้าด้วยนะครับ จังหวะนี้ แบบนี้คือคุ้มค่ามาก เฮ้ยเอาสักตัว อุ้ยเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ถอยก่อน ถอยก่อน เอามังกรก็ได้นะเพื่อน เห็นปะ เก็บอะไรได้ก็เก็บนะครับ แต่มังกรแนะนำว่าให้ลากออกมาก่อนนะ บางที เพราะว่า ถ้าตีข้างในเดี๋ยวโดนเข้ามาลาดก็ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ออกมาปั๊บก็ ยัดสดเข้าไปเลยนะครับ จังหวะนี้รอสักหน่อย แล้วก็โดดออกนะครับ ให้เขาเคลียร์ไปนะครับ เกมนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีผมเข้ายากไง ผมจะเน้นแบบหาเงินแล้วก็แบบดันป้อมให้ทีมนะครับ ทำเวฟทำอะไร เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าโยกเลนเร็ว มันเดินทางเร็วไง พูดง่ายๆคือทำให้ตัวเองรวยง่ายมากๆนะครับ บวกกับซิลบางทีเราสู้เขาไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องบวกนะครับไม่ต้องบวก นี่ไงเห็นปะคลิปเลนซ้ายเข้าก็ต้องไปเติมนะครับก็ต้องไปเคลียร์คลิปออก อุ้ยได้นะเนี่ยได้ปะเนี่ยโอเคได้นะครับมีป้อมช่วยนะครับแบบนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับเขาพลาดเองเนาะจังหวะนี้เนาะ โอเคงั้นเราดันต่ออีกสักหน่อยนะครับ ไม่มีปล้นให้หมดนะครับปั๊บเขาฝั่งเขามีอะไรปล้นให้หมดนะครับ ตัดกำลังไอ้ซิลฝั่งเขานะครับว่าซิลมันโหดมาเกิดมามันก็โหดเหมือนกันนะครับ นี่ได้นะเนี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แพนด้ามาแพนด้ามาเกือบออกไม่ทันนะครับ แต่ว่าเราเห็นแพนด้าอยู่ในป่า อุ้ยเกือบ อันติผมไม่ได้ห่วงนะครับกดไปเลยนะครับ แต่ว่ามัน cooldown 8 วิเองอ่ะมันเป็นตัวที่ เร็วเรียกว่า ulti มันเร็วไงเดินเกมแป๊บเดียวเร็วนะครับ จังหวะนี้ก็รีบดันป้อมก่อนนะครับเพราะว่า creep มาพอดีแล้วค่อยๆไปเอามังกรนะครับ บินล้อบินล้อเข้าด้านหลังเพื่อนนั่นไงโอเค ได้แล้วเนี่ยเห็นปะ 4-1 นะเพื่อนยังไงก็ได้นะครับโรมมิ่ง ก็จังหวะนี้ไม่ได้ก็ถอยนะครับ โอเคผมปล้นบัฟฟ้าเขาดีกว่านะครับ อ่ะคลิปกลางนะครับคลิปกลางมันจะเข้าไปทำเวฟดีกว่านะครับคือเราไม่ต้องมาเสียเวลาแบบจะมาหาคิวอะไรแบบนี้ ทำแบบให้ทีมเราเล่นง่ายๆนะครับหาเงินให้กับทีมนี่แหละ จังหวะนี้เข้าไม่ได้นะครับก็เอามังกรต่อนะ
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
ได้หรือเปล่ายืนดักสักหน่อยไม่ได้ก็ถอยนะครับ ไปบินบิน
Forever the one you call.
เห็นอยู่ตรงนี้แวบๆโดดใส่เลยเพื่อนโดดอย่างเดียวของนำ การเงินนำทำอะไรก็ง่ายนะครับ นี่แหละเราก็ต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้เทโอนาร์เรารวยให้เร็วที่สุดนะครับ เล่น kriknak เขาจะไม่ค่อยแบบเสียเวลามาไอ้ฆ่าคนมากเท่าไหร่เนาะถ้าฆ่าได้ค่อยฆ่าฆ่าไม่ได้ก็ ดันคีปเร็วๆเพราะมันเป็นตัวที่อันติเร็วไง 7-8 วิเองนะครับ นี่ไงบัฟฟ้าก็ได้นะครับปล้นให้หมดนะครับ อุ้ยโดนดึงสวยแล้วสวยแล้วอ้าวรอดเฉย อันนี้ก็คือทีมช่วยล้วนๆนะครับ โหถ้าไม่มีเตียวเซียนแล้วก็ตายนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆเลือดมันเด้งเร็วเนาะเห็นปะตีคลิปสักหน่อยก็เลือดเต็มหลอดนะครับ โอเคเห็นปะทีมมาตีอะไรแบบนี้ก็ ปรับ หาพวก Objective อะไรแบบนี้เอาไปขึ้นบ้านง่ายๆเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องพึ่งเทลในช่วงเลทเกมนั่นเองนะครับ อีก2วิมา ไปเพื่อนบินต่อไปดันโยกซ้ายโยกขวานะครับ ยังไงแพนด้าแพนด้าดักหลังแพนด้าดักหลัง โอ้ยไม่โดนไม่โดนจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไรทีมมันซ้อนอยู่ ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ จังหวะนี้ผมว่าผมได้นะตามทันอยู่แล้วนะครับนี่ไงเรียบร้อย แต่ว่าจังหวะแรกโดดวืดไปนิดนึงนะครับไม่ถึงโจ๊กเกอร์นะครับไม่งั้นก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ไง นี่จังหวะนี้ก็รอไฟของไอ้อะไรนะเอาป้อมบนนะครับ จริงๆป้อมกลางก็สำคัญสุดนั่นแหละ นี่บินขู่ๆนะครับ บินขู่ได้นะครับตัวนี้ อย่าลืมนะครับว่าเราบางทีมัน ตีตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาบัฟฟ้าสักหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าแป๊บเดียวไอเทมเรา full ครับตอนนี้ไอเทมเต็มแล้ว ก็สลับเป็นเคียวอะไรแบบนี้ไว้นะครับ เอาไว้บวกต่อนะครับ คีปไม่เข้า คีปไม่เข้า ระวังโดนดึงนี่แหละเพื่อน ระวังโดนดึง เอาสักหน่อย เอาสักหน่อยแล้วก็โดดออกนะครับ เห็นปะ ขู่ๆสักหน่อยนะครับ เห็นปะ ก็จะมีจังหวะช่องว่างให้เทลไปตีป้อมนะครับ นี่ขู่สักหน่อย ขู่ บินขู่นะครับ แต่ไม่เข้านะครับ เข้าไปเดี๋ยวตายนะครับ บินขู่สักหน่อย ผมอาจจะไม่ได้คิวเยอะเนาะ แต่ว่า เน้นแบบเดินขู่ๆ เพราะตอนนี้คือของเรานำไง ถ้าเราโดดได้ก็โดด เพราะว่า skill มันแรงอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวรอ dark เกิดอีก 25 วินาทีนะครับ ถ้าจะโดดก็คือโดดแล้วก็ออก โดดออกนะครับ ไม่ต้องไปไล่ต่อนะครับ โดดคูเฉยๆนะครับ นี่โดดเข้า โอ้โห โดนจับพอดี เพื่อน เพื่อน ช่วยด้วย โห เพื่อนรอบนี้ตายเลยนะครับ อ่านเกมพลาดเลยเพื่อนเขาถอยไปข้างล่างไง นี่ถ้าว่าเทลเกิดนี่บอกเลยว่าสบายนะครับ ช่วง late game นะครับ เทลนะมันเป็นตัวที่แบบ damage แบบต่อเนื่องมากๆนะครับ แต่ว่าก็ตายนะครับ โดนจับ ช่วงนี้คือเงินเราเฟ้อแหละเงินเยอะแหละเก็บ buff อย่างเดียวนะครับ ไม่ทันไหมเนี่ยทันปะเนี่ยไม่ทัน นี่ไม่ถึง แพนด้าเลยแพนด้าเลยแพนด้าแพนด้า จริงๆช่วงนี้เงินเราเต็มเราก็พยายามให้เพื่อนให้หมดเลยนะครับ นี่บินคูบินคู เก็บแต่ buff ก็พอนะตอนนี้เงินเยอะแล้วนะครับ นี่ระวังระวังแพนด้าแพนด้า โอ้โห เวเลสมันก็ยังมี skill ตามนะเห็นปะตามได้นะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้ carry ตายแล้วนี่สิไม่มีตัวขึ้นบ้านนะครับ เดี๋ยวอาจจะรออีกสัก fight หนึ่งก็ได้นะครับกะ fight ดีๆนี่เดี๋ยวไปเอา dark ก่อนแล้วค่อยมาขึ้นทีเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเทลเกิดน่าจะไหวนะครับเพราะว่าเทลนัทมัน ช่วง late game นี้ถ้าแบบได้ยืนยิงสักหน่อยหาจังหวะดีๆสักหน่อยนี่คือได้นะครับ
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the cloud. They are free
โอ้ยังดีนะเทลได้เพื่อน
above the sea,
เทลได้เทลได้สวยมาก
and this story stays with me like a haunting melody.
สวยมาก
What do spirits say?
ทีนี้ถ้าตี creep ก็ตีแค่เพิ่มเลือดแค่นั้นแหละ โอเค dark มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดัน2เลนนะครับ โอเค ดัน2เลนนะครับ ก็ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงบินขู่นะครับ เราจะไม่ค่อยเข้านะเห็นปะนี่รอเทลมา เทลให้เทลทำหน้าที่นะครับ นี่เขาตายป่าเขาตายด้วย ผมว่าจริงๆถ้าเรา เตรียมขึ้นบ้านนี้ได้เลยโอเค ผมตีป้อมก่อนแล้วกันได้ไม่ได้ยังไงก็ตีป้อมไว้ก่อนนะครับ skill เลเตอร์เนี่ยมันแรงไง นี่เอาตีป้อมเลยครับจังหวะนี้ตีป้อม ตาย
But gone. There's something inside the water.
หมด
Don't know
อ่ะโอเคเพื่อนจนกว่าจะจบได้นะครับ ก็เล่นเอาหือขึ้นคอเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีพลาดบ้างนะครับ แต่ก็พยายามเล่นให้มันได้นะครับตัวนี้ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีทริคดีๆ หรือมีอะไรดีๆ สามารถแชร์เข้ามาได้นะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เซตไอเทมก็เซตพื้นฐานเลยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ